ด่วนท็อปดารณีนุชติดโควิด สิบเก้า โพสต์แจ้งไทม์ไลน์ลั่นเริ่มจะโงหัวขึ้นแล้วนักแสดงและพิธีกรรุ่นใหญ่ท็อปดารณีนุชแจ้งติดโควิด สิบเก้า หลังเดินทางไปทอดกฐินที่จังหวัดหนองบัวลำพูโดยโพสต์สรุปไทม์ไลน์ตั้งแต่ สามสิบ ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายน หกสี่ ระบุทราบผลเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนสรุปรวมคือติดจากเพื่อนที่ขับรถไปกฐินด้วยกัน เพราะวันที่เขาเจอเพื่อนที่เป็นโควิด คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสี่ มาพบและนั่งรถคันเดียวกันวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม คือนั่งรถกันยาวๆตั้งแต่ตีสามครึ่งหลายชั่วโมง แล้วยังเปิดหน้ากากกินขนมกินกาแฟกันในรถตั้งแต่เช้า พอเรากลับกรุงเทพวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เพื่อนเขาที่ติดโควิด ถึงจะแจ้งว่าตัวเองติดเพื่อนเอเจ้าของรถจึงไปตรวจวันที่ สอง พฤศจิกายนตอนเย็นหลังทราบผลและรีบแจ้งให้เราทราบเช้าวันที่ สาม พฤศจิกายนนำสืบโรคแล้ว ก็คือติดจากกรณีนี้แน่นอนที่เชื้อฟักตัวเร็วเพราะทางแพทย์แจ้งว่าเป็นเชื้อเดลต้าจึงทำให้ติดและแพร่กระจายเร็ว เหตุที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีใครตั้งใจจึงไม่ได้โกรธและว่าใครทั้งสิ้นเป็นเหตุปัจจัยทั้งหลายที่บังเอิญเหมาะเวลาจะต้องติดเชื้อ เพราะตอนแรกก็ตั้งใจจะขับรถไปเอง ก็มีเหตุให้ต้องอาศัยรถเพื่อน ตอนนี้อาการของดาก็ไม่หนักค่ะ เพราะเจอเร็วรักษาเร็ว เพื่อนกอเพื่อนขอและดาผลออกมาว่าติดแน่นอน เหลือเพื่อนคอที่ทำ เอ ที เค พี ซี อาร์ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนแล้ว วันนี้ก็ไปทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง รอผลค่ำนี้เช่นกันโชคยังดีที่ดาและเพื่อนๆรับวัคซีนกันแล้ว เชื้อจึงยังไม่แสดงอาการลงปอดใดๆ ดามีแต่อาการไข้และปวดหัวอย่างมากเท่านั้น วันนี้เพิ่งจะมีอาการคัดจมูกเบาๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ